สวัสดีค่ะ วันนี้หน้าร้านเปิดนะคะ ใครที่วิ่งผ่านพื้นที่จังหวัดชัยนาทสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ กิโลเมตรที่ 123 บวก 400 นะคะ ร้านชลิตาการค้าตั้งอยู่พื้นที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท สนใจแหสนใจอวนนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาที่ร้านก็ได้ หรือสั่งออนไลน์ก็ส่งนะคะ ด้านในก็จะมีแหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอนด์ แหด้ายทอโรงงานเกรดเอ อวนลากปลา ด่างกักกั้นล้อมปลา อวนลากปลาก็จะเป็นอวนที่มีเพลานะคะ มีตั้งแต่ขนาด 2 เซนถึง 6 เซน เอ็นเกลียวมีสีเขียวสีเทาเนื้อนุ่ม มีเซนครึ่งถึง 12 เซน เอ็นปอนด์สีฟ้าสีขาวเซนครึ่งถึง 10 เซน วันนี้ด้านหน้าร้านนะคะ ก็จะตั้งแหตั้งเปไว้ให้ลูกค้าเลือก ใครสนใจก็แวะเข้ามาได้เลย ด้านหน้าก็จะมีเต็นท์นอน เต็นท์เล็ก เต็นท์ใหญ่ ตาข่ายคลุมของ ผ้าคลุมรถเราก็มีนะคะ ผ้าคลุมรถจะอยู่ด้านใน วันนี้เปิดขายเต็มตัวค่ะ หยุดมานาน เนื่องจากแม่ค้ามีธุระ หยุดขายมา แต่ก็ส่งออนไลน์ตลอดนะ ลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อในบ้านก็มี ตัวนี้ก็จะเป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด A เป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง เหวี่ยงง่ายบานดีค่ะ ตาแหไม่รูด สีเขียวสีเทาก็แหเอ็นเกลียว มีตั้งแต่เซนครึ่งถึง 12 เซน สีฟ้าแหเอ็นปอนด์ค่ะ ขาตั้งเปเด็ก ขาตั้งเปผู้ใหญ่ คอนโดปลา มีขนาดตา 2 เซนถึง 5 เซน สีฟ้าคอนโดกุ้ง ตัวนี้ขาตั้งเปเด็กน้อย หรือใครสนใจเปนอนนิ่มๆนะคะ มีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเปเกลียวที่ทำจากหนังเบาะรถยนต์ หรือจะเป็นเปผ้าไนล่อนหลากหลายชนิด เปผ้าร่มก็มี ตัวนี้เปเกลียวทนมากเลยค่ะ หน้าร้านขายดีมาก ใครที่มาส่วนมากจะซื้อเปเกลียวกันเยอะ ทำจากหนังเบาะรถยนต์ ตัวนี้ก็จะเป็นเล็กๆใหญ่ๆมี แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ขายดี ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกเปอวนโซ่หัวเหล็กไซส์จัมโบ้ค่ะ กว้างมาก นี่แม่ค้าเอามาขายยังต้องเสียให้ลูกชายเอาไปนอนเลย เนื่องจากนิ่มแล้วก็นอนดีนอนสบาย เมื่อกี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้ ตัวนี้ขนาดกลางไซส์ปกติค่ะ ผู้ใหญ่นอนได้เด็กนอนได้ค่ะ ซื้อเปไปนอนสบายมาก ยังไงก็สบายแน่นอนได้นอน อันนี้ก็เป็นเปเล็กแบบพกพาเข้าสวนเข้าไร่ไปไร่ไปนาผูกใต้ร่มไม้มี เปผ้าร่ม เปผ้าร่มลายพรางมีหมด เปผ้าร่มแบบมีมุ้ง สนใจนะคะ แหเปผ้าคลุมรถ ร้านชลิตาการค้า ตั้งอยู่ที่พื้นที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท กิโลเมตรที่ 123 บวก 400 ขาเข้ากรุงเทพ แวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ